สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันจันทร์นะครับวันเริ่มต้นการทำงานขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดนะครับหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวดวัดช้างให้หลังเตารีดนะครับพิมพ์ใหญ่ปี 05 องค์นี้จะเป็นเนื้อแร่นะครับหรือบางท่านนี่จะเรียกว่าเป็นเนื้อดีบุกนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคราบขี้เบ้าผสมผสานกับคราบน้ำทองนะครับลอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับเส้นหน้าผากหูตาจมูกปากนี่คมชัดลึกนะครับสังเกตเห็นถ้าตะแคงดูนะครับเราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรนี่ขึ้นเป็นริ้วขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเส้นคอก็เช่นเดียวกันนะครับสังคตินี่จะเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับ ด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นริ้วรอยจีวรนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับฐานบัวนี่ก็จะคมชัดลึกนะครับ ส่วนด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับรอยตะไบแต่งพิมพ์ด้านข้างนะครับด้านข้างนี่ก็จะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับส่วนด้านหลังนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้เบ้าคราบน้ำทองนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลุมเลยนะครับตะแคงดูนี่เราจะสังเกตเห็นรอยตะไบ นะครับลักษณะคล้ายๆกับสายฝนนะครับ ส่วนฐานชั้นล่างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับรอยตะไบเช่นเดียวกันนะครับพื้นผิวนี่ก็จะยู่จะย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อเช่นเดียวกัน ส่วนด้านข้างนี่จะชัดเจนนะครับรอยตะไบแต่งผิวสภาพพื้นผิวจะยู่จะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับสังเกตเห็นนะครับตะแคงดูนี่เส้นจีวรนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ด้านหน้า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นนะครับ จะสังเกตเห็นนะครับคราบน้ำทองนี่ผสมผสานกับคราบขี้เบ้าลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ จีวรนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพ พื้นผิวตามหลักความเป็นจริงจากองค์พระเลยนะครับ หน้าตาจมูกปากนี่คมชัดลึกนะครับ เส้นหน้าผากนี่ขึ้นเป็นเส้นเลยนะครับ คราบน้ำทองคราบขี้เบ้ายังพอให้เห็นนะครับ รอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับ เห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับถ้าแคงดูนี่คราบน้ำทองนะครับ ส่วนฐานนี่เราจะสังเกตเห็นรอยตะไบนะครับลักษณะคล้ายๆกับรอยตะไบสายฝนนะครับจะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นนะครับสังเกตเห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับสังเกตเห็นนะครับ รอยตะไบแต่งผิวด้านข้างนี้ด้านข้างนี้พื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นนะครับ ส่วนด้านหลังนี้ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อจะยู่จะยับจะย่นคราบน้ำทองนี่ผสมผสานกับคราบขี้เบ้านะครับลอยตัวอยู่ในหลุมอยู่ในบ่อเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับ เพิ่งจะมาทำคอนเทนต์ทาง YouTube ได้ประมาณ2 เดือนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ติดตามหรือผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้ทุกท่านนะครับได้ไปศึกษา จากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ มีครูบาอาจารย์นะครับเก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในกลุ่มนะครับอยู่ในเพจใน Facebook นะครับสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระด้านหลังนี่รอยตะไบนี่ ลักษณะคล้ายๆกับสายฝนเลยนะครับ ด้านข้าง สังเกตเห็นนะครับร่องรอยการแต่งพิมพ์รอยตะไบนี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับเอาของสนามออกมาเล่นนะครับหรือพระเลียนแบบนะครับ มาทีนี่5 องค์ 10 องค์บางครั้งนี่มาเป็นถาดเลยนะครับ โลกโซเชียลเปิดกว้างแล้วนะครับ อยากให้เพื่อนๆจาก Facebook หรือผู้ติดตามหรือผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับ ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับผมออกมาให้แนวทาง ตามหลักสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ ไม่มีหรอกนะครับมาเปิดแบ่งปันราคาจบจับต้องได้องค์ละพัน 2,000นะครับมาทีนี่5 องค์ 10 องค์นะครับ ไม่อยากให้ทุกท่านได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับอย่างหลวงปู่ทวดวัดช้างให้เนื้อแร่หลังเตารีดองค์นี้นะครับเล่นราคาหลักหมื่นปลายนะครับ ไม่มีนะครับองค์ละพัน 2,000จับต้องได้นะครับเป็นพระหายากนะครับ ท่านต้องไปศึกษานะครับ อย่าได้ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว เนื้อโลหะแร่นะครับ หรือเนื้อดีบุกนะครับ บางท่าน จะเรียกเนื้อดีบุกนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่สุดๆเลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ อยากให้ทุกท่านได้ไปศึกษาก่อนนะครับ ก่อนที่จะ inbox เข้ามาหรือโทรหาผมนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่หลังเตารีด เนื้อแร่หรือเนื้อดีบุก สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ